มาจากพิษณุโลกมาหาเออมาหาเฮียต้อยเลยใช่ไหมคะ
พิษณุโลกครับมาจากพิษณุโลก ตรงดิ่งมาหาเฮียต้อยเลยขับรถมาหกชั่วโมงครึ่ง
อ่า อันนี้รถลูกค้าเอามารถตู้
มาวันนี้ยังไงก็ต้องได้กลับไปครับ
ต้องได้ยังไงก็ต้องได้
ก็ถูกใจครับชุดนี้ถือว่าราคาไม่แพงถูกใจมาก
ก็จับพี่โลฮะ เพิ่มสายสิบเมตรหกเส้น
อันนี้สายเฮียดูแลเองเลยถ้าเพิ่ม
ไอ้สายของเฮียต้อยมีมอกนะทองแดงก็จะเต็มเต็มอย่างเงี้ยลูกค้าเนี่ย
มาเอาชุดนี้เลย
เครื่องเสียงกลางแจ้งนากาชิ
ชุดสิบแปดนิ้ว นี่
เครื่องเสียงกลางแจ้งนากาชิ
เฮียกำลังทำอะไรเพิ่มสายให้หลวงพ่ออยู่จากพิษณุโลกอันนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุงของหลวงพ่ออันนี้เตรียมเซตให้เรียบร้อยรอขึ้นของ
เดี๋ยวหลวงพ่อก็จะเปลี่ยนตู้ตู้แหลกนะเอาตู้แหลกส่งออก
อ๋อหลวงหลวงพ่อจะเปลี่ยนเป็นตู้แหลกส่งออกจะเป็นทรงนี้เลยส่งออกจะมีรางมีรางสไลด์แบบนี้เลย อันนี้กำลังเตรียมมันอยู่ อันนี้ก็อีกเจ้าหนึ่งเจ้านั้นมาจากไหนสัมภาษณ์สิ คุณคุณพี่ คุณพี่มาจากไหนเนี่ย
ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทรามาเอาชุดสิบห้านิ้วเนาะสองคูณสองบีวี เนี่ยกำลังจะขึ้นของพอดีเลย
นี่กำลังขึ้นอยู่เนี่ย
อ่ากำลังขึ้นห่อให้เรียบร้อยกลัวฝนตก ตั้งเขามาเชียว
ขึ้นยังไงเนี่ย
ขึ้นเลยอันนี้มาจากฉะเชิงเทรา สิบห้านิ้วสองคูณสองนะเจ้านี้
ครับลูกค้า วันนี้ก็เป็นชุดสองสองสิบห้า บี วี ถ้าชุดที่ขายดีนะถ้าคนคนชอบสิบห้า บี วี ก็เบสมันก็จะออกแรงๆฮะเบสกระแทกกระแทกเก็บออกขึ้นสมองขึ้นไปเลยเงี้ยเบสวิธีเบสออกนะถ้าคนชอบนุ่มๆลอยๆอย่างวัดวัดหลวงพ่อจะชอบเป็นออเดอร์หกออเดอร์หกก็จะนุ่มๆลอยๆไปไกลๆนะอันนี้ดอกดอกเขียวต้อยนำเข้ามาเองนะดอกโคมปั๊มสิบห้านิ้วกระดาษแข็งก็แม่เหล็กร้อยหกสิบมิล นะเป็นเบาะแบนนากาชิเป็นไม้เนื้อแข็งนะไม้ยี่สิบมิลเฮียต้อย ให้ที่โรงงานเขาเคลือบมาเพราะโรงงานที่สุราษฎร์กับเฮียต้อยก็คือมีหุ้นส่วนกันนะเป็นโรงงานใหญ่ๆเขา ก็จะไม่ทำให้ใครนะทำให้บริษัทนากาชิที่เดียวนะที่อื่นรับรองได้ไม่มีนะไอ้ไม้เคลือบแล้วเป็นไม้เนื้อแข็งนะเฮียต้อยรับประกันได้ไม่มีเด็ดขาดเลยครับต้องที่มีที่เดียวฮะที่บริษัทนากาชิที่นี่เท่านั้นที่เดียวเหมือนกับเฮียต้อยทำเองอะ โรงงานก็หุ้นส่วนกันนะที่สุราษฎร์ก็ บิ๊กก็เขาทำเขาก็ได้คารถนึงก็มาส่งมาส่ง เป็นคางหมูสิบสองนิ้วไม้สิบหกมิลไม้ก็เป็นไม้เนื้อแข็งกันนะเสียงกลางก็ดอกสิบสองนิ้วดอกสิบสองนิ้วสามร้อยวัตต์นะเป็นแบรนด์นากาชินะแบรนด์นากาชิของปั๊มส่วนส่วนส่วนดอกแหลมเนี่ยดอกแหลมก็เป็นแหลมจรวดนะลูกค้าคือแม่เหล็กร้อยห้าสิบห้ามิลที่งานวัดรถแห่รถอะไรเขาใช้กันเป็นแบรนด์นากาชิเหมือนกันนะเพราะว่าเป็นรุ่น ดี เค Music นะสามหกหนึ่งหกเป็นเป็นแบรนด์นากาชิเหมือนกันนะเป็นแบรนด์นากาชิเป็นนามสกุลของเฮียต้อยเองเฮียต้อยชื่อจิรวัฒน์ดวงแก้วนะลูกค้าเฮียต้อยก็ทำสี่คูณสี่อยู่นะทำสี่คูณสี่อยู่ได้สี่ใบนะเฮียต้อยรับประกันปีปีก็ ดี เค Music นะปีก็ ดี เค Music กันเล่น YouTube ได้เล่นเล่นยูการ์ด ยู เอส บี ก็ได้นะเป็นรุ่นใหม่นะก็เป็น pre ไอ้ไม้ตัวนี้ก็ไม้ที่เฮียต้อยพูดอยู่นะที่เป็นไม้อย่างดีนะเฮียต้อยก็ขายอยู่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ ยังไม่ขึ้นราคานะอย่างปีเฮียต้อยก็ขายอยู่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ ก็ยังไม่ขึ้นราคานะเก็บเงินปลายทางได้นะอย่างพอตัวตัวเพื่อเฮียต้อยก็ขายอยู่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ นะก็เฮียต้อยก็ยังไม่ขึ้นราคาก็ของทุกอย่างเฮียต้อยรับประกันหนึ่งปีนะยกเว้นดอกนะแต่เขาสินค้าของเฮียต้อยมีมอกนะบอกก่อนนะเพราะว่าของเฮียต้อยต้องไปขอมอกมาก่อนถึงไปขายได้มันเป็นบริษัทนะของทุกตัวก็จะมีมอกนะลูกค้า ก็ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะลูกค้าลูกค้าซื้อไปแบบสบายใจได้นะลูกค้าก็ซื้อซื้อซื้อของทางบริษัทนากาชินี่ก็คือปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นะเฮียต้อยรับประกันหนึ่งปีนะหนึ่งปีก่อนทุกอย่างเป็นแบรนด์นากาชิหมดเลยนะลูกค้าการจัดซื้อทั้งชุดนี้ก็หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยนะหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเป็นสองคูณสองนะหมื่นห้าพันเก้าร้อยเนี่ยฟรีค่าขนส่งเก็บปลายทางได้นะถ้าลูกค้าจะมาที่บริษัทก็ได้นะมาฟังเสียงดูก็ถ้าถ้าถ้ามารับเองที่บริษัทก็บริษัทก็จะลดให้สี่ร้อยบาทนะ บริษัทเราอยู่ตั้งอยู่ที่บางบอนนะถนนเอกชัยซอยร้อยสิบเข้ามาในซอยเลยอยู่กลางซอยอยู่ซ้ายมือนะเป็นซอยตันนะลูกค้าเข้ามาไม่มีหลงครับเป็นบริษัทนากาชินะบริษัทเราก็ตั้งอยู่ตรงกลางซอยก็ทั้งชุดนี้ก็มีเสา มีสาย มีสายสปงสเปคคอนให้นะเป็นข้างหลังเป็นสเปคคอนสายสองเมตรสี่เส้นนะสองเมตรสี่เส้นนะหรือว่าลูกค้าจะเอาเพิ่มก็ได้ฮะหลังจากสองเมตรลูกค้าก็เสียยี่สิบบาทนะลูกค้าเอาสิบเมตรก็ได้ยี่สิบเมตรก็ได้แล้วแต่ลูกค้าสั่งแต่ลูกค้าก็ได้อยู่ในชุดแล้วสองเมตรแล้วหลังจากสองเมตรก็เมตรละยี่สิบบาทนะลูกค้าสั่งได้นะสั่งไปให้เมตรได้นะลูกค้าครับนะก็เป็นชุดที่ขายดีฮะลูกค้าถ้าเปลี่ยนถ้าลูกค้าจะเปลี่ยนเป็นออเดอร์หกก็ได้ให้ราคาเดียวกันราคาเดียวกันเลยนะนะก็ก็สุดท้ายนี่ก็ก็ขอบคุณลูกค้านะครับก็ที่ที่อุดหนุนบริษัทนากาชิเรา ก็เดี๋ยวเดี๋ยวต้อยกับตอนนี้ก็ขายดีเกินคาดนะขอบคุณก็ต้องก็ต้องขอบคุณลูกค้าเลยนะครับนะอ่า ก็ตอนนี้ก็ใกล้เข้าพรรษาแล้วครับลูกค้าก็ขอบคุณนะครับสวัสดีครับลูกค้าครับสวัสดีครับ
จึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้จะขอเอาความรักฉันมาผูกไว้ให้ในหัวใจเธอมีแต่ฉัน ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลง รักให้ลืมผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมาพักและขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลาย
ลมเมยลมเจ้าผ่านพัดพาเธอมาให้เจอฉัน ลมเมยลมเจ้านั้นก็พัดเธอผ่านไป คนที่เคยอยู่เคียงแต่วันนี้เขาอยู่ที่ไหนเจ้าลมเอ๋ยเจ้าลมพัดไป แห่งใดกันนา ลมเมยลมเจ้าผ่านพบเจอผู้คนนับหมื่นพันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดเธอกลับมา นานแล้วนานเท่าไร ยังจดจำทุกคำสัญญาเฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมา อีกครั้ง ลม เจ้าเอ๋ยฉันไหน เลยไม่เคยจะหวน มา ลม เจ้าขา พัดพา เธอมา ได้ ไหม ลมเมยลมเจ้าผ่านพัดพาผู้คนนับหมื่นพันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดไปบอกเธอ คนที่คอยตรงนี้ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอ ว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอได้เจอ อีกครั้ง